สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ BABY RolePlay นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำระบบในเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือเลยนะครับ ถ้าเป็นมือถือนี่เข้าได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น PC ต้องไปขอ whitelist กับแอดมินด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่อขอ whitelist ที่เพจแล้วก็ Discord ได้เลยนะครับ และพอเราเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับ มันก็จะมีคำถามให้ตอบด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นระบบการเกรียนนั่นเองครับ มีทั้ง PC กับมือถือเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะเฉลยให้ประมาณ 5 ข้อนะครับ ก็ดูตามคลิปได้เลยนะครับ มันก็จะมีคำถามให้เรา 10 ข้อนะครับ ให้เราตอบให้ถูก 7 ข้อขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะ ผิดได้ 3 ข้อนะครับ หลังจากที่เราตอบเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีให้เราทำอีก 5 ข้อนะครับ แต่ว่า 5 ข้อนั้นนะครับ ก็เหมือนการยอมรับกฎของเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ แค่กดยอมรับประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ที่ถามว่าขับรถเลนซ้ายเลนขวานะครับ ในเซิร์ฟนี้ขับรถเลนขวานะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ตอนที่เราเข้ามาใหม่นะครับ เราก็จะได้กระเป๋าคนละ 1 อันเลยนะครับ นี่เลยเท่ๆนะครับ อันนี้แจกทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบก็สามารถที่จะกด Y ได้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่สวมใส่กระเป๋าข้อนี้นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าผมว่าใส่ไว้เท่กว่านะครับ นี่เลยและในเซิร์ฟนี้ครับวิ่งมาตรงนี้เลย นี่แจกของขวัญนะครับ ในไข่อีสเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะแจกตังค์คนละ 2,000 นะครับ เป็นเงินเขียวแล้วก็แจกมือถือด้วยนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะมือถือ นี่หน้าตามือถือแบบนี้นะครับ สามารถโทรออกหาเพื่อนได้นะครับ เมมเบอร์ส่งข้อความอะไรได้หมดนะครับ แล้วก็เซลฟี่ได้ด้วยนะครับ นี่สำหรับใครที่ลงมือถือนะครับ เห็นหลายคนถามมานะครับว่าจะคุยเปิดไมค์ได้ไหมนะครับ ก็คือเราต้องลงตัว full นะครับ หรือว่าตัวเต็มนะ เราถึงจะสามารถที่จะคุยได้นั่นเองครับ ถ้าเป็นตัว Lite นะมันเป็นแบบสเปคต่ำนะ มันก็ตัดไอ้ไมค์ออกนะครับ บางเซิร์ฟนะ แต่บางเซิร์ฟก็มีไมค์นะอันนี้ก็ประหลาดเหมือนกันนะครับ แต่ก็แนะนำให้ใช้ตัว full นะครับ เพราะว่าอะไรต่างๆมันก็จะมาเต็มนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้เลยและในเซิร์ฟนี้ครับแจกรถป๊อปคนละ1คันนะครับ นี่เลยนี่รถป๊อปนะครับ กดสตาร์ก็กด N นะนี่เลย สามารถที่จะทำอะไรต่างๆ กับมันได้หลายอย่างนะ เปิดไฟลงไฟเลี้ยวได้หมดนะครับ นี่เลย เปิดไฟเลี้ยวนี่ขนาดรถป๊อปยังสามารถที่จะเปิดไฟเลี้ยวได้นะครับ นี่เลย เปิดไม่ได้ก็น่าจะไม่ใช่รถนะครับ <laughs> นี่เลยขับออกไปแว้นได้เลยนะครับ และวิธีเก็บรถก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะ ไม่มีทับเก็บรถนะเซิร์ฟนี้แล้วก็มาตรงนี้เลย เก็บรถครับ กดตัว H แล้วก็กดเก็บเลย รถของเราก็จะหายไปอย่างปริศนานะครับ นี่เลย ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับ เซิร์ฟระบบนี้แจ๋วมาก และในเซิร์ฟนี้มีระบบนอนกับอาบน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าจะเป็นคฤหาสน์ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นี่บ้านหลังใหญ่นะครับ เราสามารถที่จะมาใช้งานได้ทุกคนเลยนะครับ นี่เลย และก่อนที่เราจะไปที่อาบน้ำนะครับ ผมขอแนะนำตรงนี้ก่อนเนี่ยมันก็จะมีจุดเปลี่ยน skin ของเซิร์ฟนี้นะครับ เราไม่ต้องไปหาร้านเปลี่ยน skin นะครับ เราแค่หาจุดซื้อ skin นะครับ เราก็จะ warp มาที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ และในเซิร์ฟนี้นะครับ สามารถที่จะเลือก skin ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ชอบอันไหนก็จัดไปนะครับ นี่เลย เฮ้ย ตัวนี้เท่ดีว่ะ ใส่หัวกบ ตัวนี้ก็เท่เท่ทุกตัวเลยนะครับเนี่ยเลือกไม่ <laughs> ถูกเลยอ่ะเอาตัวนี้แล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราขี้เกียจกดนะเพราะว่าเป็น1 2 3 4ไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถที่จะ search ได้จากตรงนี้นะครับเราก็พิมพ์เลขเอาได้เลยนะครับเราชอบตัวไหนก็พิมพ์มาได้เลยนะสมมุติว่ามันอยู่ที่100กว่านะครับเรากดตรงนี้มันอาจจะเมื่อยมือไปหน่อยนะครับประมาณนั้นนะอ่ะเดี๋ยวซื้อตัวนี้แล้วกันนะตอนนี้ผมซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็กดออกเลยครับนี่มันก็จะกลายเป็นไอ้คนนี้นะครับเท่จัดเลยนะ <laughs> แล้วก็ด้านในครับไปดูด้านในกันก่อนแล้วกันนะสำหรับด้านในตรงนี้ก็จะมีที่อาบน้ำครับกับที่นอนนะเดี๋ยวมาอาบน้ำก่อนนะก็คืออาบน้ำก่อนนอนครับนี่เลยจัดป้า และการอาบน้ำในเซิร์ฟนี้ครับสามารถหันซ้ายหันขวาได้ด้วยนะแบบนี้นะนี่ปกติเซิร์ฟอื่นมันจะล็อกไว้นะครับนี่หันได้นะครับและด้านล่างครับก็จะมีปุ่มโหลดอยู่นะก็คือ Baby City นี่อาบน้ำเสร็จครับไปอาบน้ำเสร็จก็มานอนนะครับปะแป้งด้วยนี่เลยนี่มานอนครับอ้าวมีเตียงไม่นอนเตียงนะครับเนี่ย <laughs> แล้วก็มีทีวีให้ดูด้วยนะครับนี่ทีวีครับแล้วก็เครื่อง DVD ด้วยนะครับเผื่อมีอะไรมาเปิดดูนะครับนี่เลยชิวๆครับนี่เลยเรียบร้อยนะครับและจุดต่อไปก็จะเป็นคาสิโนในเซิร์ฟนี้นะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ในน้ำพุขนาดใหญ่นะครับนี่เลย <laughs> อลังการงานสร้างเหมือนกันนะครับตรงนี้นี่เลยคาสิโนครับอยู่ตรงนี้เลยนี่อลังการงานสร้างเหมือนกันนะครับเราเดินขึ้นตรงนี้นะครับบันไดสวยมากนะนี่เลย นี่บันไดโค้งนะครับระวังตกด้วย <laughs> พอเราขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีคาสิโนนะครับให้เล่นนะหลายอย่างนะครับนี่อย่างเช่นบาคาร่านะครับมาเล่นได้นะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะมีอันอื่นนะครับตอนนี้เอาโต๊ะมาตั้งก่อนนะครับนี่มันจะมีทุกอย่างนะครับตอนนี้แอดมินกำลังเพิ่มให้อยู่นะครับพวกรูเล็ตอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับมีโต๊ะพูลให้เราเล่นด้วยนะครับก็คือโต๊ะสนุกนั่นเองครับวิธีเล่นก็คือพิมพ์ทับ POOL ครับแบบนี้เลยนี่มันก็จะมีลูกสนุกออกมานะครับและวิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับเราต้องยืนอยู่หน้าลูกสีขาวแบบนี้นะครับนี่เลยและให้เรากดไปที่ตัว N นะครับแบบนี้เลยและให้เราขยับนะทั้งมือถือกับ PC เล่นได้หมดนะครับกด Y กับกด F นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับถ้าเราจะยิงนะครับให้เรากดตัว H ค้างไว้นะครับค้างยาวๆก็คือตีแรงๆนะมันจะมีขีดขึ้นขวามือนะเมื่อกี้แบบๆนี่เราก็จะสามารถที่จะเล่นได้นะครับนี่เราต้องยืนอยู่ใกล้ๆกับลูกขาวนะถึงจะเล่นได้นะครับแบบนี้เลยนี่แล้วก็ขยับนะลองขยับดูนี่มันจะล็อกไว้นะครับเพราะว่าไอ้ไม้ของเรามันไปติดกับลูกอื่นอะไรประมาณนั้นนะ นี่ถือว่ามีก็ได้แล้วนะครับและถ้าสมมติว่ามันตกลงไปมันก็จะนับ1แต้ม2แต้มให้เราเรื่อยๆนั่นเองครับนี่และถ้าสมมติว่าเราเลิกเล่นก็แค่วิ่งออกไปเท่านั้นแหละนะครับเดี๋ยวมันก็จะเลิกเล่นให้เราเองนะครับและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็คือจุดซื้อรถในเซิร์ฟนี้นะครับนี่เลยก็จะเป็นเต็นท์ใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับว่าจะสวยมากแค่ไหนนะครับนี่เลยเราไม่ต้องกดอะไรครับเข้าไปมันก็จะวาร์ปเข้าสู่ห้องเลยนะครับนี่เลยโอ้โหร้านเต็นท์รถดูดิ มีรถสวยจอดโชว์เลยนะครับ นี่เลย นี่มีพนักงานด้วยนะครับไม่ใช่นี่น่าจะเป็นลูกค้าเหมือนกับเรานี่แหละครับนี่เลยนี่มีรถสวยนะครับ วางเต็มกันเลยทีเดียวเชียวนะ สามารถที่จะเข้าไปนั่งทดสอบขับก่อนได้เลยนะครับนี่ไม่ใช่ขับนะไปนั่งดูนะครับ นี่ขับในศูนย์น่าจะโดนด่านะครับ นี่เลย <laughs> อ่ะและต่อไปเดี๋ยวเรามาซื้อรถดูแล้วกันนะครับ นี่เซิร์ฟนี้ซื้อรถง่ายนะครับ เพราะว่าเราเห็นรูปรถเลยนะครับ อยากได้คันไหนก็จัดไปนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะซื้อคันไหนดี ซื้อคันนี้แล้วกันนะครับ เท่ดีนะ นี่อ่ะซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆนะ แบบนี้เลย อันนี้ซื้อเสร็จเรียบร้อยนะ ไม่ต้องเซ็นอะไรทั้งนั้นนะครับเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวเราไปเสกรถดูนะครับ เดี๋ยวจะมาโชว์ระบบเปิดไฟเลี้ยวต่างๆด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่ที่เสกรถกับที่เก็บรถนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย แล้วก็กด Y นะครับ แล้วก็เสกรถได้เลยนะ นี่โอ้โหโคตรเท่ และเราสามารถที่จะเปิดไฟเลี้ยวได้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูก่อนแล้วกันนะ เปิดไฟหน้า นี่มันก็จะมีไฟหน้าขึ้นมานะครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวหันไปทาง ที่มันมืดๆหน่อยนะ นี่เลย นี่ เห็นแบบว่าเนี่ย <laughs> ไม่เห็นว่ะ เห็นนิดนึงนี่ไง อ่ะ เปิดไฟเลี้ยวครับ กด N เปิดเป็นไฟเลี้ยวซ้าย ฟึกก็ให้ นี่ว้าวไม่ธรรมดานะครับเนี่ย และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็คือเลเบลในเซิร์ฟนี้นั่นเองครับ และสิ่งที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือลูกฉลามไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันก็คือปากฉลามนั่นเองครับ นี่ในเซิร์ฟนี้นะครับ ออกแบบให้เป็นตัวฉลามเล็กเลยนะครับ นี่เด็กโคตรเท่ นี่ถ้าใครอยากได้ก็มา craft ได้จากจุดตรงนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปสำรวจด้านในนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ นี่เลยนี่อลังการงานสร้างนะครับ map ในเซิร์ฟนี้อยู่กลางทะเลทรายเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เลย มาดูด้านขวามือกันก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลย นี่ด้านในนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์แบบเหมือนคลังอาวุธนะครับ เพราะว่าเอามา craft อาวุธนั่นเองครับ นี่เดี๋ยวนี้ก็จะมีพวกอาวุธประชิดต่างๆนะครับ มีหมดเลยนะครับ มีปืนด้วยนะครับ นี่ปืนยิงส้มนะครับ แล้วก็ลูกกระสุนปืนด้วยนะครับ นี่ อลังเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีจุดตีอาวุธด้วยนะครับ ก็คือเราอยากจะตีบวกอาวุธนะ อัปเกรดให้มันแรงขึ้นนั่นเองครับ นี่ตีทีเดียวหัวแตกอะไรประมาณนั้นนะ สามารถทำได้นะครับเซิร์ฟนี้ <laughs> ป่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ มีอีก นี่มีเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะปีนประตูให้ดู นี่คนจริงครับ ไม่ต้องเปิดประตู เดี๋ยวมันเปิดได้นะ <laughs> เข้าแบบธรรมดาไม่เป็นนะครับ <laughs> อ่ะ ไปดูด้านในครับ ก็จะมีตู้ล็อกเกอร์อยู่นั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะมีนะครับ เราต้องไป craft กุญแจล็อกเกอร์ก่อนนะครับ ก็อยู่จุดเมื่อกี้แหละนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ส่วนด้านในก็จะมีพวกโซฟาอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะมาถ่ายรูปอะไรต่างๆ ได้หมดนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูงานในเซิร์ฟนี้นะครับ มีงานใหม่น่าสนใจด้วยนะครับ ก็คืองานก่อสร้างนะครับ จะเป็นงานผสมปูนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราก็วิ่งมารับปูนตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เลย เราก็จะได้ปูนซีเมนต์ไทยมา1อันนะครับ นี่เลยโคตรเฟี้ยวนะครับหลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้เลย นี่วิ่งตรงนี้นะครับ โอ้โหดูดิมีพี่บัวเดินตามด้วยนะครับ โคตรเฟี้ยว เราวิ่งมาตรงนี้ก่อนนะครับ เอาปูนมาเทที่แท่นตรงนี้นะครับ นี่เลย นี่ตรงเพื่อนเราเทลงไปนะครับ เราก็เอาปูนโยนลงไปนะครับ และทีนี้เราต้องเอาส่วนผสมด้วยนะครับ เราวิ่งมาตรงนี้ครับ จะเป็นหินนะ เราต้องเอาหินไปผสมกับปูนนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะได้หินมานะ ดูดิโคตรเทพนะครับเซิร์ฟนี้ได้หินมาด้วย นี่ถือหินก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็วิ่งมาวิ่งมา นี่วิ่งมาแล้วก็เอาหินมาผสมกับปูนตรงนี้ครับ นี่มันจะเป็นแท่นเอาไปผสมด้านล่างนะครับ และทีนี้เราก็วิ่งมาตรงนี้เพื่อที่จะกดเริ่มการทำงานนะครับ เพื่อที่จะให้มันผสมกันนะครับ นี่เลยวิ่งมาตรงนี้ แล้วก็กด N ครับง่ายๆเลย มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่ตัวสีแดงนะครับ นี่เลยถ้าเป็นสีแดงเราก็กดอีก นี่กดฝั่งที่มันเป็นสีแดงครับ แค่นั้นแหละนะ นี่ตามผมเลย นี่มือถือก็เล่นได้นะครับ เล่นง่ายกว่า PC ด้วยซ้ำนะครับ นี่เลย และหลังจากที่เรากดครบแล้วนะครับ นี่เลย มันก็จะผสมปูนให้แก่เราเองครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะได้อะไรออกมานะ <laughs> ได้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไม่น่าใช่นะครับ นี่เลย มาดูกันว่าเราจะได้ปูนออกมาจริงหรือเปล่านะครับ หินกับปูนผสมกัน Baby City ครับ จังหวะนี้ นี่ได้ปูนมานะครับ หลังจากที่เราได้ปูนมาแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาไปเทนะครับ นี่เลย มาเทตรงไซต์ก่อสร้างของเรานี่แหละนะครับ นี่เลย นี่วิ่งมาตรงนี้แล้วก็วางเลยครับ นี่เลยครับ เราก็จะเอาปูนมาเทตรงไซต์ก่อสร้างตรงนี้นั่นเองครับ หลังจากที่เราเทเสร็จเราก็จะได้รับค่าตอบแทนเลยนะครับ นี่เป็นงานง่ายๆ แล้วก็เป็นงานใหม่ที่น่าสนใจด้วยนะครับ และงานต่อไปที่จะแนะนำก็คืองานอวกาศนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปอวกาศได้เราต้องกลายเป็นพระก่อนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ <laughs> เราต้องมาซื้อชุดอวกาศก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้เลยพอเราซื้อเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่นะครับเดี๋ยวหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหมวกสีขาวกับถังออกซิเจนด้านหลังนั่นเองครับ นี่เลยหลังจากที่เราได้ชุดมาแล้วนะครับ เราก็ไปอวกาศได้เลยนะครับ งานที่ดาวอังคารเลยนะครับ นี่เลย อันนี้วาร์ปมาได้แบบชิวๆเลยนะครับ นี่เลย หลังจากที่เรามาแล้วนะครับ อย่าลืมมาซื้อไอ้ค้อนตรงนี้ด้วยนะครับ ราคาค้อนแค่300เท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราได้ค้อนมาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะออกไปทำงานได้เลยนะ นี่แบบง่ายๆนะครับ แล้วเราก็หาก้อนอุกกาบาตนะครับสักก้อนนะ แล้วก็ทำลายมันนะครับ แล้วเราก็จะได้แร่มันเองครับ นี่เลย นี่ทุบเข้าให้ครับ นี่เลยครับ ตอนนี้ผมได้แร่แมกนีเซียมมาแล้ว แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนกลับไปที่ดาวโลกนะครับ นี่เลย นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปขายนะครับ เพราะว่าจุดขายจะไม่มีในตลาดนะครับ จะมีแค่ในแถวนี้เท่านั้นนะครับ งานอวกาศนะ กลับโลกอยู่ตรงนี้เลย กด N นี่เลยครับ พอเรากลับโลกมาได้แล้วนะครับ จุดขายนี่หาง่ายๆเลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลย นี่ทางเข้าประตูเลยนั่นเองครับ นี่เลย ตรงด้านหลังนั้นจะเป็นจุดเสกรถเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายนั่นเองครับ เมื่อกี้ผมได้พวกแร่แมกนีเซียมมานะ 2-3 อันเลยแหละนะครับ นี่เลย นี่สามารถที่จะมาขายได้นะครับ แมกนีเซียมก็ ราคาดีนะครับและแร่ที่มีอยู่บนอวกาศนะครับจะขายดีกว่าในงานบนเซิร์ฟนั่นเองครับเพราะว่ามันหาจากนอกโลกมาเนาะและอีกจุดหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้นะครับก็คือจุดตรงนี้เลยนะครับอยู่หน้าโรงพยาบาลเลยนะครับหาไม่ยากนะสำหรับจุดตรงนี้ครับมีจุดซ่อมอาวุธตรงนี้ครับนี่อาวุธเราเสียเราสามารถมาซ่อมได้จากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีช่องเก็บกระเป๋าอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะเพิ่มกระเป๋าสามารถที่จะทำได้นะครับและใช้เงินเขียวในการเพิ่มกระเป๋านะครับเซิร์ฟนี้ไม่ต้องใช้ point นะครับเฟี้ยวมากและอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับก็คือจุดแลกบัตรออนไลน์นั่นเองครับแต่ก็ต้องมีเงื่อนไขด้วยนะครับก็คือเราต้อง on ครบ150 ชั่วโมงก่อนนะครับเราถึงจะได้มา1ใบนะครับและ1ใบสามารถที่จะสุ่มรถได้แบบฟรีๆเลยนะครับเป็นรถ donate ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มดูนะครับเมื่อกี้แอดมินเอาให้ผมใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาทดสอบดูนะครับว่า150 ชั่วโมงของเราจะคุ้มหรือเปล่านะครับกด N เลยนี่แล้วก็แลกครับนี่เลยตอนนี้ผมแลกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูนะก็จะอยู่ในกระเป๋าเรานี่แหละนะครับนี่ในกาชารถครับ ปุ๊บก็ให้ กดใช้เลยอ่ะเดี๋ยวขอปิด mod ก่อน นี่เลยครับมาดูนะว่าจะได้รถจริงหรือเปล่าครับนี่เลย ได้จริงนะครับแล้วก็สุ่มด้วยนะ นี่เลยครับได้ทาโฮมานะครับชื่อรถนะทาโฮมาไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลองเสกกันนะตรงนี้มีตู้ปลาด้วยครับนี่ถ้าใครโดนอุ้มเอ๋อนะครับจะมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับตู้ปลาเทาๆเนาะอ่ะแล้วก็ฝั่งนี้ครับ เป็นหน้าโรงพยาบาลขนาดใหญ่นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาเสกรถดูก่อนแล้วกันนะครับอยู่ตรงนี้เลยนี่เสกรถครับหน้าโรงพยาบาลนะครับ นี่กด Y ครับเพื่อจะเสกรถ donate ของเรานั่นเองครับนี่เลย นี่โอ้เดี๋ยว <laughs> เสาไฟล้มแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นรถเด็กใหม่เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นรถ donate นะครับโคตรเฟี้ยวดูดิได้ฟรีมาแล้วนะครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆแหละนะครับหลายวันมันก็จะรวมชั่วโมงกันไปเรื่อยๆนะครับอาจจะดูเยอะนะแต่ว่าถ้าเราเล่นบ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ถึงเองแหละนะครับนี่ก็จะเป็นระบบภายในเซิร์ฟต่างๆนั่นเองครับและสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม